日用品日用品ของใช้ในชีวิตประจำวัน ของใช้ในชีวิตประจำวัน EP 2手机手机โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือ มือถือ มือถือ 手表手表นาฬิกา นาฬิกา 眼镜眼镜แว่นตา แว่นตา 纸巾纸巾ทิชชู่ ทิชชู่ 卫生纸卫生纸กระดาษชำระ กระดาษชำระ 雨伞雨伞ร่ม ร่ม 钱包钱包กระเป๋าเงิน กระเป๋าเงิน 电熨斗电熨斗เตารีด เตารีด 皮带皮带เข็มขัดหนัง เข็มขัดหนัง 镜子镜子กระจก กระจก 剃须刀剃须刀มีดโกน มีดโกน 爽身粉爽身粉แป้งทาตัว แป้งทาตัว。